สวัสดีครับผมการเอง
ชิคกี้พายไม่อยากเชื่อว่าชิคกี้พายจะทำอย่างนี้ได้
ปวดขี้
พี่การ KNN คะชิคกี้พายชอบพี่การนะคะพี่การคือที่สุดในโลกของชิคกี้พาย พี่การไปออกเดทกับชิคกี้พายนะคะ พี่การจำชิคกี้พายได้ไหมคะคนที่ใส่ชุดสีขาว ผมสีบลอนด์แล้วก็ใส่แว่นตาในงาน YouTube หลังจากที่ชิคกี้พายเจอพี่การอ่ะชิคกี้พายรู้สึกว่าชิคกี้พายถูกชะตากับพี่การมาก แล้วชิคกี้พายไม่สามารถที่จะหยุดความคิดของชิคกี้พายให้คิดถึงพี่การได้ค่ะชิคกี้พายจำได้ว่าเราถ่ายรูปด้วยกันเรา face swap ด้วยกันชิคกี้พายติดตาม Facebook ของพี่การติดตาม YouTube Channel ของพี่การติดตามทั้ง Twitter เฟซไลฟ์สดของพี่การ ชิคกี้พายชอบพี่การมาก
เอล
แล้วก็ในโทรศัพท์ของชิคกี้พายก็จะมีรูปพี่การเป็นวอลเปเปอร์นะคะชิคกี้พายชอบพี่การมากพี่การคือผู้ชายที่น่ารักที่สุดในโลกชิคกี้พายไม่อาจจะหยุดคิดถึงพี่การได้แม้แต่วันเดียวนะคะ
โอ้ยเด็กเชี่ย
ชิคกี้พายนอนดูรูปของพี่การก่อนที่ชิคกี้พายจะนอนทุกคืนเลยนะคะพี่การคะออกเดทกับชิคกี้พายนะคะถ้าหัวใจของชิคกี้พายคิดถึงแต่พี่การตลอดเวลาค่ะชิคกี้พายชอบเลี้ยงสัตว์นะคะชิคกี้พายชอบทำอาหารชิคกี้พายชอบกินชิคกี้พายชอบ ใส่เสื้อผ้าแบบนี้พี่การโอเคกับชุดของชิคกี้พายไหมคะ ชิคกี้พายหวังว่าพี่การ คงได้ดูวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ให้คำตอบกับชิคกี้พายด้วยนะคะชิคกี้พายรออยู่นะคะ
No.
พี่การคือผู้ชายที่ชิคกี้พายชอบมากที่สุดในโลกเลยค่ะ ชิคกี้พายรอคำตอบจากพี่การนะคะ บ๊ายบาย
โอเค กูยอมแล้ว ยอมแล้ว please ยอมแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กดครับ กด